โอเคฮะ รอบนี้ไม่ต้องสุ่มนะครับ ไป trade มาเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งในอีเวนต์วาเลนไทน์นะครับ เจ้า mythic ตัวนี้ Healer TV Woman นะครับ คือมันเปิดกันได้เยอะก็เลยคิดว่าน่าจะ trade ง่ายกว่านะ เพราะว่าเปิดเองไม่น่าจะคุ้ม ไป trade มา 8,000 gem นะฮะตัวนี้ Healer TV Woman ได้มาเรียบร้อย เป็นระดับ mythic เป็น skill Splash นะครับ สามารถ heal ได้นะครับ 10 ไป 25 อันนี้ไม่แน่ใจว่าเวลาหรือว่าระยะนะครับ แต่น่าจะเป็น HP ของฐานเพราะว่ามีแค่อย่างเดียวที่เราสามารถ heal ได้ เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่เป็นโดรนไม่ได้เป็นการ repair ใช่ไหมไม่ได้เป็นการซ่อม damage 3,000 ไป 20,000 นะครับ damage ใช้ได้อยู่ Blast Range นะครับ เป็นการโจมตีแบบ Splash ระยะ 12 มา 20 ระยะปกติ 25 ไป 45 ก็โอเคนะ กว้าง cooldown 2 วิไป 1 วิ DPS ก็คือ 1,500 ไป 20,000 แต่ว่ามีการโจมตีเป็น Splash ต้องมาดูว่า slow ได้หรือเปล่านะฮะ ส่วนการ heal จริง ๆ มันไม่ค่อยจำเป็นนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้อ่ะการ heal ฐานใช่ไหม115 แล้วเหรอ wave ท้ายๆก็คือ 100 109 ฮะ ถึงจะติดบอร์ดนะครับ มีคนได้บ้างหรือยัง เหมือนจะยังไม่ได้นะฮะศูนย์ตัว wave ที่ 13 เอาละเริ่มวางได้แล้ว วงก็กว้างพอประมาณอยู่ วางตรงนี้เลยก็ได้ ถือไม้คทานะฮะ รอ โจมตีด้วยไม้คทา เป็นเวทมนต์ โอ้โห เดี๋ยวนะ damage เริ่มต้น 3,000 ขั้นต่อไป 12,000 เลยเหรอ บวกมาอีก 12,000 up แป๊บหนึ่ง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 อันนี้ก่อน อันนี้ก่อนนะฮะ3,000แล้วเหลือขั้นหนึ่ง6,000สามตัว อันนี้น่าจะยังไม่เป็น splash น่าจะโจมตีปกติอยู่ ทีละตัวทีละตัว อ๋อ เป็นแล้ว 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 โอเค โดนหมดเลยฮะ มันไม่มีเอฟเฟกต์อะ slow ได้ไหม เหมือนจะ slow ไม่ได้ อันนี้คือ slow จากเลเซอร์ เหมือนจะ slow ไม่ได้นะฮะ splash เฉยๆ ถึงแม้ว่าจะไม่แรงแต่ว่าเริ่มต้นก็ 3,000 แล้วนะครับ cooldown 2วิค่อนข้างช้า splash เป็นระยะการระเบิดนะฮะ 12 wave ที่ 19 อ่ะ หยุดได้แล้ว ไม่ต้อง skip แล้ว เดี๋ยวไม่ทัน ไล่เวทนะฮะ ไล่เวท ใช้คาถาเป็นรูปหัวใจไล่เวท ทีวีแห่งความรัก ยังไม่มีหัวใจที่ทีวี จะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่หลุดมาเยอะแล้ว จะทันไหมเนี่ย อาจจะวงกว้างอยู่ไม่เป็นไร 6,000 6,000 6,000ผมว่า <laughs> อันนี้มาก่อนดีกว่ามา หรือว่าได้อยู่ อ่ะ มาพี่คนนี้พี่เขาแบกตลอดเลยนะฮะ โอ้ ทันอยู่เลเซอร์เก่งมากเลยอ่ะนาย ไม่ต้องวางแล้ว อัพก่อนแป๊บหนึ่ง6,000เลเวลเต็ม2ตัว อันนี้เท่าไหร่นะ อัปเกรด 6,500 ตัวนี้ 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 พี่แบกของเรานะฮะ Toxic นะครับ สามารถ carry ได้ดีมาก 3,000 อัปเกรดก่อน มีเลเซอร์ แล้วก็มี Toxic slow ได้ 6,500 6,500 เร็ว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 เหมือนจะไม่หลับนะ หรือว่ายังไม่โดนก็ไม่รู้ 6,500 ฮะ อัปเกรดขั้นแรก damage เป็น 15,000 นะครับ ระยะ 30 cooldown 1.5 วิ ระยะการระเบิด 15 มีอะไรมาเพิ่มไหม อ๋อมีปีกมีปีก มีปีกที่ทีวี วงกว้างขึ้นแอนิเมชันเหมือนเดิม ก็โจมตีเป็น splash แต่ว่าแรงมากนะฮะ 15,000นะครับ อัพแค่ขั้นเดียว โอ้โห ขั้นต่อไป 12,000เลยเหรอ โอ้ใช้เงินเยอะมาก แต่ก็ต้องอัพ อัพไป เต็มแล้วมี3เลเวล what damage 20,000นะครับ ระยะ 45 cooldown 1 วิ อ่ะ อัพไป 6,500 แล้วก็ 12,000เออ อัพง่ายดีฮะ ดูเหมือนจะเยอะแต่ก็มีแค่2เลเวล อ่ะ 12,000เลเวลเต็ม วงก็โอเคอยู่นะ กว้างใช้ได้อยู่ ฮิวทั้งคู่เลยฮะบวก25 เลเวลเต็มแอนิเมชันก็ อ๋อ มีหัวใจแล้วนี่ไง นี่น่ารักน่ารัก โจมตีแรงครับ 20,000 20,000 แต่ว่า 1 วิ จริงๆก็คล้ายๆกับคิวปิดนะ คิวปิดคือโจมตี 1 วิเหมือนกัน แต่ว่าตัวนั้นเนี่ย damage แค่ 9,000 นะครับ สูงสุด เป็น Legendary ที่เราใช้ไปก่อนหน้านี้นะฮะ คลิปที่แล้วนะครับใกล้ๆกันเลย ข้อดีก็คือไม่กินพื้นที่นะฮะ ถ้ามีตัว boost เนี่ยจะดีมากเพราะว่าวางง่ายนะครับ อัพไป 2 ขั้นเลเวลเต็ม ใช้ได้อยู่ โอเค damage แรงอยู่ฮะ เหมือนจะยังไม่หลับนะ เหมือนจะยังไม่หลับ ต้องดูว่าการหลับได้หรือเปล่า อัพให้ toxic ก่อน 5,000 7,000 8,000 โอเค 16,000 อัปเกรดไป 4 ตัวนะฮะ เลเวลเต็ม Skibidi หัวใจนะครับมาแล้ว แป๊บเดียวครับ โอ้โห ไว้ใช้ได้เลยนะ นี่ skip wave ค้างไว้นะเนี่ย 30 กว่าแล้ว ถือว่ายากนะฮะ 1.5 ล้านหลับไหม หลับไหมหลับไหม โดนยิงหลายทีเลยนะ ยังไม่หลับนะฮะ wave ที่ 41 ครับ ยังค้างอยู่นะ กดค้างไว้ ยังสบายสบาย เฮ้ย เก่งอยู่ตัวนี้ใช้ได้เลย ไม่ได้ heal base heal city city คืออะไร เมือง เริ่มเยอะแล้วฮะ หยุดก่อน หยุดก่อน เดี๋ยวไม่ทัน โอ้ แต่ว่าใช้ได้ครับ ถือว่าเก่งเลย เออ น่าจะใช่นะ น่าจะไม่หลับ เริ่มมากันเยอะเนี่ย โดนยิงหลายทีเลยนะฮะ แต่ไม่หลับ ใช่ครับ ผมว่าฮิวได้ ฮิวตัวเองได้ ฮิวให้เพื่อนได้ เพื่อนเลยไม่หลับ น่าจะอย่างนั้น เนี่ย ยิงมาเรื่อยๆเลย ทำไมตรงนี้หลับล่ะ อันนี้อยู่ในวงนะ <laughs> ทำไมหลับ หรือว่าฮิวให้ตัวเองเฉยๆ โอ้แต่สู้สบายเลยครับ สู้ง่ายมาก ยังวางนี่อีกนะ ยังไม่หมด ศัตรูไปได้ไม่ไกลอ่ะ 46 แล้วฮะ ยังไม่ถึง 20 นาทีเลยนะครับ ไปเร็วมาก เราวางตัวนี้สักตัวหนึ่ง AOE วางตรงนี้เลย อัปเกรดหน่อย เจ้า hyper นะฮะ 48 เริ่มมากันเยอะ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โจมตีไม่ทัน ไม่หลับไม่หลับ โดนเตาอบหลับไหม ก็ไม่หลับ ไม่หลับครับ สู้ตลอด เดี๋ยวรออัปเกรดตัวนี้ก่อน 35,000 นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเอาซานต้าออก แล้วก็วางที่เหลืออีก 3 ตัว 60 เนี่ยได้อยู่แล้ว 70 นะฮะ อาจจะได้ แต่ถ้าเกิดมีตัว boost แล้วก็วางแบบนี้เนี่ย เปลี่ยนตัวนี้เป็น Healer TV Woman นะฮะ อาจจะไปถึง 80-90 เลยก็ได้นะครับ ต้องลองดู หาตัว boost ก่อน เริ่มวางเพิ่มอีก 3 ตัวนะฮะ ตรงนี้เลย วางง่ายๆ วางไม่ยาก ไม่กินที่ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งมา วางไปเลยครับ 60 wave สบายๆ เดี๋ยวรอรอบหน้าหาตัว boost ก่อน อีกตัวหนึ่ง ครบ พอดีเลย เฮ้ย เริ่มมาไกล อันนี้เริ่มมาไกล อันนี้เริ่มมาไกล อัปเกรดไป อันนี้เริ่มมาไกลนิดนึง 4 ล้าน มีอะไรผิดพลาดเหรอ มีใครหลับหรือเปล่า ทำไมหลุดมาไกล ไม่เป็นไร วงกว้าง วงกว้าง ยังมีตรงนี้อยู่ ซ้ายมือ เดินมาช้าๆ 3 ล้าน 3 ล้าน มากันเยอะครับ แล้วก็ตัวจับเพื่อนมารวมกัน โอ้โห <laughs> ไม่เหลือ อ๋อ เจ้าฟรอส 12 ล้าน ที่นี่ไม่หนาวนะ ที่นี่ร้อน ดูไฟซะก่อน โดนตีไปฮะเมื่อกี้ ไม่หลับครับ โอ้โห ชิลมาก นี่บอสนะ 60 โอ้ ถ้ามีตัว boost นี่คือแบบ <laughs> 12 ล้าน เดินไปไม่ถึงไหนครับ เรียบร้อย โอเคครับ ผมกดค้างไว้เลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยมาลองรอบหน้า อันนี้รู้แล้วว่าเก่งจริง เก่งจริงอันนี้ skeleton มา 6 ล้านกว่า อันนี้เริ่มไปแล้วฮะ เริ่มไปไกลแล้วครับ หลาย wave มา ไม่ทัน ไม่ทัน โจมตีไม่ทัน แต่ก็โอเคนะ เก่งมาก เก่งมาก ใช้งานได้ดีมากๆ เปิดไม่ยาก รีบเปิดเลยฮะ ไม่รู้จะโดน nerf ไหม 64 wave <laughs> เริ่มมากันเยอะมาก กองกันหลาย wave MJ มา MJ มา ไม่ใช่บอสนะ ก็ยังสู้ได้อยู่นะ skip wave <laughs> 67 wave โอ้โห แต่อันนี้เริ่มไม่ทันแล้วฮะ ทำ damage ไม่ทันแล้วอันนี้ Phantom เคลื่อนที่เร็ว ไม่น่าเชื่อฮะ กด skip wave ค้างไว้ใน wave หลังๆนะ ยังใช้งานได้อยู่ 69 ครับ ถึง 70ไหม ยื้อไว้หน่อย ยื้อไว้หน่อย เอาถึง 70 มากันเยอะมาก <laughs> ไม่ทันยังไงก็ไม่ทันอันนี้ 70 มาแล้วครับ บอสคือใคร อยากรู้ ปรากฏตัวเร็ว ก่อนที่จะหมด รีบมาเร็ว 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 บอส 71 แล้ว อ้าว ไม่มีบอสเหรอ ไม่มีพลังบอสขึ้นมา เอามีเมื่อกี้ โอ้โห ดูไม่ทัน ได้ 148 <laughs> ใช้ได้เลยครับ รีบเปิดเก็บเลยตัวนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ